สองชุดลิซ่า blackpink ร่วมงานเลี้ยงพระราชวัง เครื่องประดับเลอค่า ราคากว่า ยี่สิบ ล้าน กำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจบนสื่อทั่วโลก เมื่อศิลปินเคป๊อปหญิงชื่อดัง blackpink โดยสมาชิกครบทั้ง สี่ คนได้แก่ เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ได้ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ สาม ทรงกล่าวต้อนรับและชื่นชม ทั้งยังทรงมีพระปฏิสันถานกับทั้ง สี่ คน เป็นการส่วนพระองค์อีกด้วย โดยในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้มีการแชร์ความงดงามน่าตกตะลึงของทั้งสี่สาว blackpink จนทำให้ติดเทรนด์ฮิต โดยจีซูและโรเซ่สวมชุดเดรสยาวสีดำ ส่วนเจนนี่สวมชุดเดรสยาวสีขาว ในขณะที่ชุดของลิซ่านั้นค่อนข้างจะโดดเด่นสะดุดตา เป็นชุดราตรีสีฟ้า ประดับระยิบระยับ อีกทั้งยังเป็นคนเดียวที่สวมสร้อยคอ โดยในเว็บไซต์ของ Vogue นิตยสารแฟชั่นชื่อดังระดับโลก ได้เขียนชื่นชมถึงลิซ่า โดยได้ระบุว่าลิซ่าเป็นเพียงคนเดียวที่กล้าเสี่ยงออกจากกรอบสีกลางมาตรฐาน โดยเลือกชุดราตรีผ้าทู ปากเลื่อมสีฟ้าอ่อน ที่มาพร้อมผ้าคลุมไหล่สง่างาม จากแบรนด์จอร์จโฮไบกาเสริมด้วยรองเท้าส้นสูงสีเมทัลลิก และสร้อยคอเพชร โดยชุดที่ลิซ่าสวมใส่นั้น เป็นของแบรนด์จอร์จโฮไบกาคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีชื่อว่าเทพีแห่งความรัก ซึ่งสื่อถึงความงดงามสองประกาย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสิบห้า ดอลลาร์ หรือราวๆ สามแสนห้าหมื่นสองพัน บาท โดยรองเท้าเป็นของแบรนด์เรเน่คาวิล่ารุ่น Anastasia Silver Sandal หนึ่งสามศูนย์ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ หรือราวๆ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มากับกระเป๋าของแบรนด์ Fendi รุ่น First Small Silver Leather Bag with Crystal เอฟ เอฟ Motif ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท โดยในส่วนของเครื่องประดับนั้น นับว่าเป็นไฮไลท์ของลุคนี้เลยก็ว่าได้ โดยทางด้านของ Twitter Lily Home แฟนคลับของลิซ่าได้เปิดเผยว่า lisa blackpink ได้สวมเครื่องประดับสุดหรูเป็น high jewelry จากแบรนด์บูการีซึ่งได้แก่สร้อยคอรุ่น Roman Wonders ราคาอยู่ที่ สิบสามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และต่างหูรุ่น Roman Wonders ราคาอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เรียกได้ว่าเป็นลุคที่งดงามเลอค่าอย่างแท้จริงเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ